สวัสดีครับ ผมนายณัฐนนท์สุขกลมครับ เลขที่ 9 ครับ ชั้นม.610 ครับ วันนี้จะมาตอบคำถามเรื่องเวลาสุริยคติครับ ข้อ 1 นะครับ ในวันที่ 24 มกราคมครับ เวลา 18นาฬิกาจุด30นาทีนะครับ เวลามาตรฐานของประเทศไทยครับ จะเป็นเวลาอะไรครับ เป็นเวลาตีหนึ่งครึ่งวันที่ 25 มกราคมครับ วันที่ 2 มกราครับ เวลา8นาฬิกาจุด00นครับ ของประเทศไทยครับ คิดเป็นเวลาสากลได้เท่าไหร่ครับ ได้เป็นเวลาตีหนึ่งวันที่ 2 มกราคมครับ ข้อ 3 ครับ วันที่ 2 มกราคม เวลา 8นาฬิกาของไทยครับ ตรงกับเวลาอะไรของประเทศญี่ปุ่นครับ ตรงกับเวลา 10นาฬิกาครับ วันที่ 2 มกราคม ข้อ 4 นะครับ วันที่ 2 มกราคม เวลา 8นาฬิกาของไทย ตรงกับเวลาอะไรที่กรุงวอชิงตันดีซีนะครับ ตอบนะครับ เป็นเวลา 20นาฬิกาของวันที่ 1 มกราคมครับ ถ้าข้อ 5 นะครับ ถ้ากรีนิชประเทศอังกฤษเป็นเวลา 23นาฬิกาจุด00นาทีวันอาทิตย์นะครับ อยากทราบว่ากรีนแลนด์ประเทศเดนมาร์กจะเป็นเวลาอะไรนะครับ ตอบนะครับ เป็นเวลา 20นาฬิกาจุด00นาทีครับ ข้อ 6 ครับ มีรายงานจากกรุงโตเกียวครับ ประเทศญี่ปุ่นครับ ว่าเกิดแผ่นดินไหววันอาทิตย์เวลา 16นาฬิกาอยากทราบว่าตรงกับประเทศไทยวันอะไรและเวลาอะไรครับ ตอบนะครับ ตรงกับเวลา 14นาฬิกาจุด00นาทีครับวันอาทิตย์ครับ ข้อ 7 นะครับ กรุงบัวโนสไอเรสประเทศอาร์เจนตินานะครับ เป็นวันอังคารเวลาตีหนึ่งนะครับ อยากทราบว่ากรุงวอชิงตันดีซีประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นวันอะไรเวลาอะไรครับ เป็นวันจันทร์นะครับ เวลา 23นาฬิกาจุด00นนะครับ ข้อ 8 นะครับ ประเทศอินเดียครับ เวลาตีสามศูนย์นาทีนะครับ วันอาทิตย์ครับ อยากทราบว่าประเทศบราซิลเป็นวันอะไรเวลาเท่าไหร่ครับ เป็นวันเสาร์ครับ เวลา 18นาฬิกาครับ ขอบคุณครับ